สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้เป็นวันแรกของฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์แล้วนะครับ โดยนัดเปิดสนามวันนี้เวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา จะเป็นประเทศกาตาร์พบกับประเทศเอกวาดอร์ ซึ่งเป็นการแข่งขันของกลุ่ม A นั่นเอง โดยทั้งสองประเทศนี้ไม่มีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครติดทีมชาติและจะได้ลงสนามนัดแรกวันไหนกันบ้าง เริ่มต้นที่วันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ จะเป็นคิวการแข่งขันของทีมชาติอังกฤษที่จะต้องพบกับอิหร่านในเวลา 2 ทุ่มตรง โดยเป็นการแข่งขันในกลุ่ม B ซึ่งก็มีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโอกาสจะได้ลงสนามเช่นกันกับประเทศอังกฤษ นั่นก็คือแฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอ และมาคัส แรชฟอร์ด ผมว่าในนัดนี้มีโอกาสนะครับ ที่แม็กควายและชอจะได้ลงเล่นในเกมนี้ ส่วนแรชฟอร์ดน่าจะยังเป็นตัวเลือกรองจากตัวรุกคนอื่นๆ มีโอกาสที่เขาจะได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองมากกว่า นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันในกลุ่ม A อีกหนึ่งคู่ ระหว่างเซเนกัลกับเนเธอร์แลนด์ เวลา 5 ทุ่ม สำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ ไทเรลมาเลเซียมีชื่อติดทีมชาติชุดนี้นะครับ แต่น่าจะยังไม่ได้เป็นตัวจริง มาต่อที่วันอังคารที่ 22 พฤศจิกายนครับ รีซันโด มาติเนส อาจจะได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งเขาจะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในกลุ่ม C เวลา 5 โมงเย็น และในช่วงเวลา 2 ทุ่ม การแข่งขันในกลุ่ม D ระหว่างเดนมาร์กและตูนิเซีย คริสเตียน เอริกเซนน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอยู่แล้วกับทีมชาติเดนมาร์ก ส่วนน้องฮันนิบาล เมบี อาจจะได้เป็นแค่ตัวสำรองกับทีมชาติตูนิเซียครับ และก็ยังมีคู่รอบดึกด้วยนะฮะ ในวันที่ 22 เนี่ย เวลาตี 2 กลุ่ม D เหมือนกัน ฝรั่งเศสพบกับออสเตรเลียครับ ลาเฟลวารานน่าจะฟิตกลับมาลงสนามได้ทัน ก็หวังว่าอย่าเจ็บกลับมาเลยนะครับ ไปต่อกันที่วันที่ 24 ครับ พฤศจิกายน ทีมชาติอุรุกวัยพบเกาหลีใต้ครับ เวลา 2 ทุ่มตรง ฟาคุนโด เปเยสตีครับ ก็มีชื่อติดทีมชาติอุรุกวัยชุดนี้เช่นกัน ก็ต้องรอดูว่าเขาจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการแข่งขันครั้งนี้ และในเวลา 5 ทุ่มครับ ทีมชาติโปรตุเกสพบกับกาน่า โรนัลโดและบรูโน่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริง ส่วนดันโลเนี่ยอาจจะต้องรอโอกาสนะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายคู่ดึกตี 2ฮะทีมชาติบราซิลพบกับเซอร์เบีย คาเซมิโร่ เฟร็ด อันโตนีและอเล็กซ์เตลลิสที่ปล่อยให้เซบีย่ายืมไป 4 คนนะฮะทั้งหมดติดทีมชาติบราซิลลุยศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้แต่ตัวจริงการตีแน่นอนน่าจะมีแค่คาเซมิโร่คนเดียวนะครับส่วนคนอื่นๆก็ต้องรอดูกันอีกครั้ง รวมๆแล้วนักเตะปีศาจแดงติดทีมชาติทั้งหมด 16 คนนะครับโดยขอสรุปอีกสักหนึ่งรอบตามนี้เลย ทีมชาติอาร์เจนตินาครับรีซานโด มาร์ติเนสนะฮะทีมชาติบราซิลครับคาเซมิโร่ เฟร็ด อันโตนีและอเล็กซ์ เตลิสทีมชาติเดนมาร์กคริสเตียน เอริกเซนทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลุคชอและมาคัส แรชฟอร์ด ทีมชาติฝรั่งเศสลาเฟล วาลานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ณไทเลล มาราเซีย ทีมชาติโปรตุเกสคริสเตียโน โรนัลโดก็ถือว่ายังนับอยู่แล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า สโมสรจะตัดสินใจยังไงเรื่องของโรนัลโดแล้วก็มีดิโอโก้ ดาโลครับแล้วก็บรูโน่ แฟร์นันเดสนั่นเอง ทีมชาติตูนิเซียนะฮะฮันนิบาล เมบรีและสุดท้ายทีมชาติอุรุกวัยครับฟาคุนโด เบรเยสตีนั่นเอง ถ้าถามว่าผู้เล่นแมนยูคนไหนมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกผมว่าอันดับหนึ่งนี่ผมให้ริซันโด มาร์ติเนสนะกับทีมชาติอาร์เจนตินา ด้วยอะไรหลายๆอย่างครับแชมป์สุดท้ายที่ริโอเนล เมสซี่ยังไม่ได้สภาพความพร้อมของทีมผมว่าอาร์เจนตินาดูจะมีโอกาสครับและผมก็เอาใจช่วยนะผมอยากให้เมสซี่ทำสำเร็จนะครับ รองลงมาผมว่าเป็นบราซิลนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมจากอเมริกาใต้เนี่ยดูมีโอกาสมากกว่าโซนอื่นๆในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ส่วนตัวผมไม่ได้เชียร์2ทีมนี้เลยนะฮะแต่ด้วยฟอร์มการเล่นและผู้เล่นผมว่าเขาค่อนข้างมีโอกาสทั้งอาร์เจนตินาและบราซิลนะฮะ แต่ถ้าถามว่าผมเชียร์อะไรผมเชียร์เยอรมันซึ่งไม่มีนักเตะของยูไนเต็ดเลยสักคนครับและผมมองว่าเยอรมันชุดนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายผู้เล่น โอกาสน่าจะยังไม่มาถึง และเพื่อนๆครับเชียร์ทีมชาติอะไรกันบ้างและคิดว่าทีมชาติไหนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปได้ก็คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะหันมาอัปเดตเรื่องราวบอลโลกและส่องฟอร์มการเล่นของนักเตะเราไปพลางๆระหว่างรอบอลสโมสรกลับมาเตะในเดือนหน้านะครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยรวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ